สองแควเป็นเมืองอยู่ในอาณาจักรสุโขทัยมาตั้งแต่ราชวงศ์ขุนศรีนาวนำถุมซึ่งครองอาณาจักรนี้อยู่ก่อนราชวงศ์พระร่วงสองแควเป็นเมืองคู่กับเมืองสารหลวงเรียกว่าสารหลวงสองแคว และต่อมานิยมเรียกว่าสะหลวงสองแคว ลิลิตยวนพ่ายและจารึกหลักที่สิบสอง จารึกรอยพุทธยุคลบาทวัดบวรพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเรียกเมืองนี้ว่าชัยนาทภายหลังเมื่อสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงย้ายจากกรุงศรีอยุธยามาครองเมืองนี้แล้วปรากฏชื่อเมืองในลิลิตยวนพ่ายและจารึกหลักที่แปดสิบหกศิลาจารึกนายศรีโยธาออกบวชว่าเมืองพิษณุโลกพ่อขุนศรีนาวนำถุมครองราชย์ในศรีสัชนาลัยสุโขทัยเริ่มแต่ประมาณพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง มีราชบุตรสององค์คือพ่อขุนผาเมืองไปครองเมืองราชและพญาคำแหงพระรามครองเมืองสองแคว พญาคำแหงพระรามมีโอรสชื่อมหาเถรศรีศรัทธาราชจุรามณีซึ่งในจารึกหลักที่สองศิลาจารึกวัดศรีชุมประมาณพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ว่าเกิดในนครสารหลวงสองแควทำให้สรุปได้ว่าสารหลวงสองแควเป็นเมืองเดียวกันเพราะพระมหาเถรจะเกิดในเมืองสองเมืองไม่ได้สารหลวงคือเมืองพิษณุโลกทางด้านทิศตะวันตกของแม่น้ำน่านและสองแควคือพิษณุโลกทางด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำน่าน จารึกหลักที่หนึ่งศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงกล่าวถึงสองแควว่าอยู่ในอาณาจักรสุโขทัยเมื่อสิ้นรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงแล้วอาณาจักรสุโขทัยแตกเป็นเสียงเสียงแต่สองแควก็กลับมารวมอยู่ในอาณาจักรสุโขทัยในรัชสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยซึ่งครองราชย์อยู่ที่สองแควระหว่างพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ตามจารึกหลักที่แปดศิลาจารึกเขาสุมนกูฏปรากฏเหตุผลว่าพระมหาธรรมราชาลิไทยทรงปราบเมืองแถวน้ำน่านได้ทั้งซาวบุรีหรือชวาคือหลวงพระบางและได้เมืองทางทิศตะวันออกถึงแม่น้ำป่าสักจึงทรงย้ายไปประทับอยู่ในเมืองสองแควในขณะที่ประทับอยู่ที่สองแควได้ทรงบุกพระมหาธาตุทรงปลูกพระศรีมหาโพธิ์ทรงสร้างหินแลงรอบวัดและทรงให้ยกผนังจากสองแควไปถึงสุโขทัยเพื่อให้ประชาชนหาปลากินได้เป็นสุข นอกจากนี้จารึกหลักที่สามสิบแปดศิลาจารึกกฎหมายลักษณะโจรพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ได้กล่าวถึงเมืองสองแควว่าเป็นเมืองบริวารของเมืองสุโขทัยตามจารึกหลักที่สิบศิลาจารึกสองแควพ.ศ. หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านเจ้าพันได้ย้ายจากเมืองเฉลียงไปอยู่สองแคว ท่านเจ้าพันเคยปกครองอาณาจักรสุโขทัยแทนพระองค์พระมหาธรรมราชาที่สองและท่านเจ้าพันได้อุทิศคนให้อุปถากพระมหาธรรมราชาที่สองเมื่อทรงผนวดอยู่ครั้นถึงรัชกาลพระเจ้าบรมปาลมหาธรรมราชาพศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด อาณาจักรสุโขทัยซึ่งเป็นประเทศสลาดของอยุธยาถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนพระมหาธรรมราชาครองสองแคว พระยารามราชาธิราชครองสุโขทัยพระยาเฉลียงครองเมืองเฉลียงและพระยาแสนสอยดาวครองเมืองกำแพงเพชรพระยายุทธิเสถียรครองเมืองสองแควเมื่อพศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และได้ยกเมืองสองแควให้แก่พระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนาเพราะโกรธว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถไม่ทรงแต่งตั้งให้พระยายุทธิเสถียรเป็นพระมหาธรรมราชาสันนิษฐานว่าแม่นางสาขาพระราชชนนีของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจะมาครองสองแควอยู่ในพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันห้า ในฐานะที่เป็นพระธิดาของพระมหาธรรมราชาที่สองเพราะตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่กล่าวว่าสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเสด็จมาเยี่ยมพระราชชนนีและถูกพระเจ้าติโลกราชล้อมไว้ถึงหนึ่งเดือน เมื่อพระราชชนนีที่วงคตแล้วสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจึงเสด็จมาเสวยราชอยู่ที่สองแควหรือชัยนาทตั้งแต่พศสองพันหก ถึง สองพันสามสิบเอ็ด สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงผนวดที่วัดจุฬามณีในสองแควพศสองพันแปด และทรงรบกับล้านนาได้เมืองเชียงชื่นหรือเฉลียงคืนในพศสองพันสิบเจ็ด ในระยะเวลาเหตุการณ์ทั้งสองนี้ลิลิตยวนพ่ายกล่าวถึงการสร้างกำแพงเมืองพิษณุโลกแม้จะเปลี่ยนชื่อจากสองแควไปเป็นพิษณุโลกแล้วแต่พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับวันวลิตก็ยังเรียกสมเด็จพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยาซึ่งเคยครองเมืองพิษณุโลกว่าเจ้าฟ้าสองแคว